พี่แบมเสียบก่อน
การไม่มีก็เดี๋ยวนี้
ปิ๊กมานี่ปิ๊กไอ้ปิ๊ก
เดี๋ยวได้ยินแป๊บนึงนะลูกระหว่างนี้ก็ถ่ายรูปดีกว่า
เออถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวยิมมารูปหนึ่งสอง
ได้ไหมตู่
เป็นแงว
ถ่ายรูปก่อนใช่ไหม
มีการแน่นอนเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวได้ยิมลูกเออ ระหว่างนี้ที่รอใครแล้ว โอเค เอาดิถ่ายรูปถ่ายเลยค่ะระหว่างนี้
รอ
มาทางซ้ายด้วยจ้า ขอกล้องนี้จ้ากล้องนี้นะขอบคุณก็ยิ้ม
ออกจากหน้าปุ๊บ
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ขอบคุณค่ะ ก็ยิ้มค่ะขอกล้องนี้
ไปค่ะ
กล้องนี้นะคะ
ได้นะน้อง
ขอบคุณค่ะ
3 2
เอาไปนะ
อ่ะ
อาทิตย์ยิมจ๋างานบาจาวันนี้ค่ะ
เป็นไงครับลูก
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับทางบาจาครั้งแรกเพราะว่าจริงๆบาจาก็อยู่กับหูเราแบบมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ครับก็แบบเป็นโอกาสดีที่ได้มาร่วมงานกับทางบาจา
วันนี้มาเดินแบบคู่กันด้วย
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าไม่ได้ออกงานมาก็นานเหมือนกันตั้งแต่หลังคอนเสิร์ตทีแรก
อันนี้ก็เป็นงานอีเวนต์ใหญ่แรกของปี
ใช่ครับ
เตรียมแบบให้กำลังใจกันยังไงคะไม่ให้แบบตื่นเต้นบนเวที
สมาธิเลยครับผม ผมก็ทำสมาธิเลย
ไม่เกรงเนาะ
เราเติมพลังมาก่อนแล้วใช่
เออ
คืออะไรเหรอ
กินของอร่อย
กินของ
อ๋ออิ่มท้องแล้ว
เขากินเยอะมาก
อุ้ยน้อย
กินอะไรมากินอะไรมา
กินอะไรมา
กินกุ้ยช่ายมา
หมูกะเอาอิ่มเหมือนกันเนาะ
กลิ่นดีด้วย
ตอนเย็นไง ตอนเย็น
อ๋อ
ใช่กลับมาเติมพลังแล้วครับ
เออ
ฝากงานเลยครับ
ฝากงานหนูหน่อยค่ะฝากงานนี้ด้วยงานหนูด้วยอ่ะ
เออ
ครับผมก็อยากฝากบาจากับทุกคนด้วยนะครับผมก็เป็นแบรนด์ที่แบบอยู่กับพวกเรามาอย่างยาวนานแล้วก็แบบมีค่ามากๆแล้วก็แบบใช้
ใช่แล้วครับแล้วก็ฝากงานของเราทั้งสองคนด้วยนะครับติวเตอร์ยิมนะครับแล้วก็ช่วงนี้ ใกล้จะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ
แต่งงานเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
วาเลนไทน์เหรอ
วันวาเลนไทน์ก็ข่าวดีเหมือนกันนะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะมีข่าวดี เขา
เปิดตัว
เปิดตัวนิดหน่อยครับ
เปิดใจด้วย
เปิดตัวเปิดใจ รอตอนนี้ประมาณ 90% แล้วเดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกที
ข่าวดีคืออะไรคือซีรีส์หรือแฟนมีตหรือว่างานใหม่ยังไง
เป็นโปรเจกต์ที่แบบเขาติดต่อมาว่าก็อาจจะเป็นแฟนมีตหรือว่าแบบอะไรหลายๆอย่างก็ติดต่อมาเยอะเหมือนกันก็ รอ official ประกาศไปก็จะได้รู้กัน
ตอนนี้ถ่ายทำซีรีส์ Survivor ไปถึงไหนแล้วเรากับ
โอ้ยตอนนี้ก็ ระหว่างตอนที่ไปถ่ายรู้สึกก็หนักเหมือนกันครับหนัก เพราะมันเป็นซีนตอนกลางคืนแล้วก็เลยร่างกายยังไม่ชินกับตอนที่แบบต้องถ่ายตอนกลางคืน
อืม
หรือเปล่า
เออ
ซอมบี้เหรอ
ก็อยากเป็นอยู่
เราต้องใช้พลังงานในการเป็นซอมบี้เยอะไหม
ก็ นิดนึงครับ
เออ การทำงานในซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้างมันอาจจะแตกต่างจากเรื่องก่อนหน้านี้ของเราอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผมที่ได้ออกกองมาแล้วนะครับก็แตกต่างเยอะมากครับที่เช่นเรื่องร่างกายของเราอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันต้องถ่ายซีนตอนกลางคืนแบบว่าถึงประมาณ6 โมงเช้าซึ่งร่างกายก็อาจจะเริ่มแบบอ่อนเพลียตอนประมาณตี 5อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เริ่มหมดแรง
เออ
ตี 5แต่ถือว่าแบบสนุกมากแล้วก็น่ากลัวแล้วก็รู้สึกว่าสนุกกับการที่แบบ เกี่ยวกับซอมบี้
เจเตอร์เป็นไงบ้างต้องวิ่งเยอะไหมเราอ่ะ
ผมยังไม่ได้ออกกองเลยฮะก็ยังไม่ถึงคิวของผมครับผม
ออกแม่
เออ
ก็ช่วงนี้ก็เตรียมร่างกายรอครับผมแล้วก็สำหรับโปรเจกต์ Survivor แล้วก็มีโปรเจกต์อื่นด้วยก็เตรียมร่างกายแบบรอไว้แล้ว
อ่า
ไม่มีใครถามอยู่แล้ว
เราจะมีงาน fan meet ด้วยใช่ไหมที่เกาหลี
ใช่เดี๋ยวอีกประมาณ2 วันเราก็จะบินไป
อ่า
ใช่ก็จะไปเกาหลีแล้วครับก็จะมีงาน fansign วันที่2แล้วก็จะมี
เออ
fan meet วันที่3ครับผมก็จะเป็น fansign แล้วกับ fan meet ของพี่เจตคนกลางครับ
เออเป็นไงให้เราไปเกาหลีครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยแต่
อ๋อ บ่อยๆเนาะ
เออ
บ่อยมากน่าจะครั้งที่5ที่6
เออ
ใช่แหละครับ จำไม่ได้
เออแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นทางการในฐานะพี่เจตคนกลางที่ไปงาน fansign
ใช่
ใช่จริงๆครั้งก่อนเราไปแบบถ่าย photobook ไปแล้วครับผมครั้งนี้ก็จะไป
อ่าฮะ
fansign photobook แล้วก็ไป
ก็
fan meet ครับผม
เป็นไงว่าให้ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างครับกับการไปครั้งนี้
โชว์ครับโชว์ต่าง
โชว์ ใช่ก็มีเพลงเกาหลีด้วยไปฝากแฟนๆเกาหลีครับ
เอาแค่แสดงว่าเราฝึกซ้อมเพลงเกาหลีมาแล้ว
ฝึกแล้วครับผม
เออ เออ
ถ้าอยากรู้ก็บินตามไปดูได้นะครับ
ใช่
ออกค่าตั๋วให้ไหมฮะ
คือ
ใช่เดี๋ยวพี่ไปหมด
เอาก็ตัว
ออกค่าตั๋วให้ไหมฮะ
เลย
อุ๊ย <laughs> ขอหาตังค์ก่อน
ไม่มีอะครับ
<laughs> ไปเกาหลีบ่อยๆมีจะมีอยากมีโปรเจกต์อะไรกับที่นู่นบ้างไหมคะพอไปอยู่บ่อยๆแล้ว
จริงๆจริงๆก็มีแบบติดต่อมาเรื่อยๆใช่ไหมแต่เราต้องรอประกาศ official ครับผม
อ่า
เราก็ยังไม่กล้าพูดแบบเยอะเท่าไหร่
เออเดี๋ยวโป๊ะเนาะ เออ <laughs> มีแบบฝึกภาษาอะไรบ้างไหมเพราะเราเริ่มแบบไป fansign ไป fan meet ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราก็มีฝึกภาษาเกาหลี
อ่า
บ้างครับผมแล้วก็มีภาษาจีนแบบเล็กน้อยครับ
เออ
พอทักทายอะไรเป็น
เอออย่างยินก็คือคล่องเลยภาษาเกาหลี
อ๋อ
อ่ะลอง
ผมหยุดเรียนไปแล้วครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันมีช่วง แบบทิ้งไปนาน
เออก็เลยลืม
แล้วก็ใช่
อ่า
ใช่เพราะเราเรียนได้แค่ห้าครั้งเอง เรียนได้น้อยมาก
เอาแค่แบบพื้นฐาน
ใช่ใช่
เออเออ
อ่านได้แล้วใช่ไหม
ลืมแล้วฮะ
เอาใหม่ติด
เพราะไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
ฟื้นฟูใหม่ฟื้นฟูใหม่
ฟื้นฟูใหม่เพราะเดี๋ยวอาจจะไปที่อื่นหรือเปล่าอะไร
อ่า
อ่า
เงี้ย อาจจะใช้ภาษาอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เมื่อกี้พูดถึงจีน มีแฟนคลับจีนเยอะสิแสดงว่า
จีนนี่ติวเตอร์คล่องเลย
เออ
พ่อครับ
นี่ห่าว
อ่าไหมล่ะ
อ่า
ซินเจียยู่อี่เนาะ จีนี่ก็ใช้เออ
เออ เอา อ่าแล้ววาเลนไทน์นี้เป็นไงบ้างคู่เรา
วาเลนไทน์นี้เราอยู่ที่ไหนวะ
เออ อ่า
ไทย
เราอยู่ไทย
เออ
ด้วยกันไหมคะ
ไม่
อยู่ด้วยกันแหละ
แต่มีทำคอนเทนต์อยู่ครับ
อ๋อ ถ่ายไปแล้ว
ของค่ายของค่าย
อ๋อแต่ไม่เกี่ยวกับวาเลนไทน์
เออ
เกี่ยว
เกี่ยวก็ได้ <laughs> ไม่คนทุกอย่างมันหลายๆอย่างไม่ได้
เออ
ยังไม่ confirm แบบ100%
อ๋อ
confirm แล้ว
ปีนี้จะมีของขวัญให้กันไหมครับวาเลนไทน์ปีนี้
อะไรนะครับ
ปีวาเลนไทน์ปีนี้จะมีของขวัญให้กันไหมครับ
เออ
ก็อยากได้อยู่นะ
เอออยากได้
จำได้ปีที่แล้วให้กาแฟครับให้เครื่องทำกาแฟ
เออ
อืม
ผมให้รองเท้าแบบแตะเอเลี่ยนเขา
อ่า
อืม
แล้วปีนี้จะให้อะไรดีล่ะ
ปีนี้ก็รออยู่
รออยู่ฮะรอลุ้นอยู่
อ่าแอบกระซิบเรื่องว่าแอบบอกเรื่องว่าแบบแอบบอกเป็นในๆว่าเอ้ยอยาก
ไม่บอก รอเซอร์ไพรส์ทีเดียวครับ
อ่า โอเคนะ
อ่าโอเคขอบคุณนะคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บโลก insert insert insert
ฮะ
เสร็จแล้วต่อกล้องนี้นะเด็กๆนี่นะหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ขอด้านขวาค่ะด้านขวาด้านขวานี่นะนี่นะ
สวยเวอร์
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ เด็กๆกล้องนี้ด้วยกล้องทางซ้ายข้างล่างนะคะ ค่ะ